ครับวันนี้ก็จะมาทำกระโจม ให้บ่อปลากัดนะครับ กันฝนนะครับ แต่ก็ โปร่งแสงนะครับ ให้ปลากัดได้รับแสงแดดนะครับแล้วก็ ต้นเตยที่เราใส่นะครับก็ได้แสงแดดสังเคราะห์แสงนะครับ ดูตามขั้นตอนไปเลยนะครับ ใช้ ที่หนีบผ้านะครับเป็นตัวหนีบยึดนะทำง่ายๆดัดแปลงเอานะครับ ก็จะมาเปิดให้ดูนะครับเปิดแล้วก็ จะถอดให้ดูนะครับถอด โครงสร้างออกมานะครับก็ประกอบให้ดูก็ไม่มีอะไรมากครับ ใช้ไม้ไผ่แค่3ตัวนะครับ ไม้ไผ่แค่3ตัวดูเตยนะครับเตยนี่ก็โดนแดดสังเคราะห์แสงนะสวยดี นะครับ ทำเสาขึ้นมาครับรัดด้วย cable tie นะครับ ง่ายๆแค่นั้นครับถอดได้ นะครับ ดัดแปลงใช้นะครับสำหรับท่านที่พื้นที่น้อยจำกัดนะครับ นะครับทำ3ชิ้นอย่างเงี้ยวางพาดเฉยๆนะครับแค่นี้ก็ เป็นจั่วแล้วนะครับเป็นจั่วแล้วก็คลุม พลาสติกใสได้แล้วนะครับ พลาสติกใสก็จะเป็นถุงพลาสติกเบอร์ใหญ่ก็ได้ครับเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับไปซื้อร้านของชำมีนะครับ แล้วมาตัด นะก็ใช้ได้แล้วนะครับเอามาตัดแบ่งครึ่ง นะครับคงจะดูเข้าใจนะครับ ส่วนประกอบง่ายๆนะครับไม้3ชิ้นนะครับเวลาขึงก็อย่างเงี้ยครับขึงให้ดูนะครับ บางวันผมก็เปิดหรือว่าไม่เปิดก็ได้นะครับขึงให้ตึงนะครับขึงให้ตึงจะได้ไม่ตกท้องช้างนะครับ เวลา ใช้ที่หนีบผ้าหนีบให้ตึงแค่นั้นเองนะครับ ฝนจะตกพรำพรำ 3-4 วันก็ไม่มีปัญหาครับให้ตึงอย่างนี้นะครับ น้ำฝนจะได้ไหลผ่านนะครับ ก็ดูนะครับ ทำตามได้เลยนะครับท่านใดที่ ครับนี่ครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องฝนนะครับพื้นที่จำกัดไม่มีหลังคานะครับไม่ต้องทำนะครับถ้า เราไม่มีหลังคา ก็ของผมก็มี แดดลำไรนะครับอาศัยจากต้นไม้มีต้นมะม่วงนะครับต้น ฝรั่งบ้างครับก็ดูว่าแดดมันพอดีแล้วนะครับ ส่องให้ต้นเตยสังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็ ปลาได้รับแสงแดดผมปกติก็จะเปิดประมาณนี้ครับเปิด ถ้าฝนตกผมก็เอาลงหรือว่าวันไหนถ้าฝน 2-3 วันก็ไม่ต้องเปิดเลยนะครับก็อยู่ได้นะครับ อย่าไปธุระประปังที่ไหนก็คุมไว้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องฝนนะครับ เนี่ยฝนตกพอดีเลยนะครับให้ดู กันฝนเนี่ยประมาณนี้ครับฝนก็ตกลงมาแล้วก็สามารถกันได้ ส่วนกระมังที่คลุมมุ้งอยู่เป็นปลาเล็กนะครับเอาพ่อออกเร็วนะครับก็เลยกันยุงไว้ก่อนนะครับ โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็นำไปดัดแปลงได้เลยนะครับ สำหรับโฮมบรีดนะครับพื้นที่น้อยนะครับ นำไปดัดแปลง ใช้ได้เลยนะครับไม่ยากครับโครงสร้างง่ายๆครับ ไม่มีต้นทุนเลยนะครับถ้าแดดร้อนก็เอาสแลนมาคลุมทับอีกทีนึงก็ได้ครับสแลน 50% นะครับก็ให้พรางแสงได้แค่น้ำเราไม่ร้อนก็พอแล้วนะครับ ไม่ให้น้ำร้อนนะครับปลาก็อยู่สบายนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงแค่นี้นะครับ นำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ